พอดีว่าหนูอ่ะอยากได้เกรดสี่แบบทุกตัวเลยอ่ะ
อืม
งั้น หนูลอดท้องช้างนะ
ได้จ้ะ
เท่าไหร่นะจ๊ะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะหลานอ่ารอดมาเลยจ้ะหลาน
ขอให้ได้
อ่าจะได้โชคดีจ้า
ขอให้ได้เกรดสี่
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
อ่า Good morning ชัยโย อ่าวันนี้เย็นสบายดีเนาะ อืมชัยโยเนี่ยเป็นช้างที่โชคดีมากๆเลยรู้ไหม เนี่ยเจ้าของชัยโยเนี่ยบอกว่าอืมเลี้ยงชัยโยไม่ได้แล้วเลี้ยงยาก เอ่อเจ้าของของชัยโยอ่ะก็เลยเอามาให้ยาย เอ้าเป็นอะไรอ่ะชัยโย อ๋อหิวใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรนะจ๊ะหลานเดี๋ยวยายเนี่ยไปเอาอาหารให้รอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะหลาน เดี๋ยวยายป้อนให้นะจ๊ะ เอ้าผิดลูกเหรออ๋อยายขอโทษจ้ะละยายขอโทษจ้ะ อ่าอ่านี่จ้ะหลานอ่า อ่าอร่อยไหมจ๊ะหลาน อร่อยไหมชัยโย อ่า อ๋อชัยโยชัยโย ยายอ่ะไม่มีรถแล้วยายเนี่ยทำรถพังเออชัยโยพายายไปเที่ยวหน่อยได้ไหม โอ้จริงเหรอชัยโย เออไปที่ไหนดี อืมไปสนามเด็กเล่นกันดีกว่าไหม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะจ๊ะชัยโย Let's go ชัยโย ทำไมช้าจังเลยเนี่ยเร็วๆสิจ้าหลาน หลานนี่ช้าจริงๆเลย ยายเนี่ยชอบความเร็ว ชัยโยชัยโยชอบที่นี่ไหม อืมอ่าชอบใช่ไหมที่นี่สบายดีเนาะอ่าชัยโยหิวไหมจ๊ะ อ่านี่จ้ะ อ่าอ่าลืมลืม โทษนะจ๊ะหลาน
อุ้ยยายเฉื่อย นี่ช้างยายเฉื่อยเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่แล้วจ้า
อุ้ยน่ารักจังเลยชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อชื่อชัยโยจ้ะ
อุ้ยน้องชัยโยแต่ว่าทำไมช้างยายเฉื่อยเหลี่ยมๆเนาะ
ช้างเนี้ยเป็นช้างพิเศษมากๆเลยนะจ๊ะหลานมีแค่ตัวเดียวในโลก
โอ้
อืม
น่ารักจังเลยนะยาย อืมอ๋อยายยายพอดีว่าหนูอ่ะมีเรื่องจะรบกวนยายหน่อยสิ
อะไรเหรอจ๊ะหลาน
ช่วงเนี้ยดวงหนูตกตกยาย เออเขาว่ากันว่าถ้าลอดท้องช้างอ่ะจะช่วยเสริมดวงแล้วก็เรื่องความรักด้วยนะยาย
อืม อืม
งั้นหนูขอลอดท้องช้างหน่อยสิยาย
โอ้จริงเหรอ
จริงสิยาย
โอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้อืม
ขอบใจนะจ๊ะยาย
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะหลานอยู่นิ่งๆนะชายโย อย่าไปเหยียบพี่เขาล่ะ
ยายจะเริ่มแล้วนะ
อ๋อโอเคจ้ะหลาน
ยายหนูขอสักสามรอบนะจ๊ะยาย
อ๋อได้จ้ะ ชายโยอยู่นิ่งๆนะจ๊ะ อืมชายโยเก่งมากเลยจ้ะ
โอ้
นี่หลานเสร็จยังเนี่ย
แป๊บหนึ่งสิจ๊ะยาย ยายหนูว่าจะขอแถมอีกสักหน่อยได้ไหม
อีกสักหน่อย
เป็นห้ารอบเลยจ้ะยายขออีกสักสองรอบเนาะ
อ๋อได้จ้ะ
โอ้ยโชคดีเฮงเฮงเฮง โอ้ยเฮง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 
อ๋อหลานเสร็จเรียงจ้า
เสร็จพอดีเลยจ้ะยายขอบใจนะจ๊ะยายฉันน่ะต้องดวงดีมากๆแน่เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะหลาน
ขอบใจนะจ๊ะงั้นฉันไปแล้วจ้ะ
อืมสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะยาย
ยายมีไอเดียแล้ว <laughs> เลขเข้ามาจ้ะเลขเข้ามาจ้า ลอดท้องช้างยี่สิบบาทจะได้โชคดีจ้าเลขเข้ามาจ้ะเลขเข้ามาจ้าแค่ยี่สิบ
อุ้ยยาย ลอดท้องช้างเหรอจ๊ะ
โอ้ ใช่จ้ะหลาน
อุ้ยโชคดีจริงไหมอ่ะ
โชคดีจริงจ้า
อุ้ยพอดีว่าหนูอ่ะอยากได้เกรดสี่แบบทุกตัวเลยอ่ะ
อืม
งั้น หนูลอดท้องช้างนะ
ได้จ้า
เท่าไหร่นะจ๊ะ
ยี่สิบบาทจ้า
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะหลานอ่ารอดมาเลยจ้ะหลาน
ขอให้ได้
อ่าจะได้โชคดีจ้า
ขอให้ได้เกรดสี่
อืมได้เกรดสี
ข่อให้ได้เกรดสี่ทุกตัวเลย
ขอให้ได้เกรดสี่ทุกตัวเลย อีกหนึ่งรอบจ้ะหลาน
ขอให้ได้เกรดสี่สาธุ
อืมหลานลอดท้องช้างอย่างเดียวไม่พอนะกลับบ้านก็ต้องไปอ่านหนังสือด้วย
ได้จ้ายายงั้นหนูไปก่อนนะ
จ้าจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าหลาน อืม โอ้ชโย เรามีเงินแล้วเดี๋ยวยายเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อกล้วยให้ชโยกินนะจ๊ะ อืม
ว้าวช้างยายครับผมขอขี่ช้างได้ไหมครับ
โอเคครับ
ยายครับขี่ช้างครับ
โอ้ได้สิจ้าหลานมาเร็วมาเร็วมาเร็ว หลานจับดีๆนะ อ๋อชายโยเดินช้าๆนะเดี๋ยวน้องตก ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่าหน้ามีหูมีตาหางยาว
ยายครับ ช้างนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าชัยโยตะหลาน
เออยายครับแล้ววันหลังผมขอขี่ช้างได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ชัยโยชัยโยอยู่ตรงนี้นะ อ่า เก่งมากเลยจ้า
ผมครับยาย
โอ้ไม่เป็นไรจ้าหลาน ตอนนี้นะจ๊ะยายเฉยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและถ้าหลานๆใครอยากให้ยายเฉยเนี่ยขายอะไรอีกหรือทำกล่องกระดาษอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย